ก็วันนี้จะนำทฤษฎีจากงานวิจัย มาทดลองใช้ในแปลงมันสำปะหลัง นะครับ ก็คือ การปลูก จริงๆ ปลูกพืชตระกูลถั่ว ก็ได้นะครับผม แต่ว่า วันนี้ผมนำ เมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ตัวนี้สั่งซื้อมา เอามาหยอด ลงระหว่างต้นของมันสำปะหลังนะ พอดีปลูกห่างนะครับผม ก็เลย จะนำมาหยอดเพื่อ อในงานวิจัยนะครับ ก็ ผลของ ปุ๋ยพืชพืชสดของกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ไม่ใช่กระเจี๊ยบหวาน ก็คือมันจะมีธาตุอาหารโพแทสเซียม เมื่อ ทำการย่อยสลายแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ แล้วก็ พืชตระกูลถั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถั่วพ้า ถั่วพุ่ม ถั่วเขียว หรือว่าปอเทืองนะครับ ก็สามารถนำมาแซมระหว่างแถวระหว่างร่องได้นะครับผม อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ ถั่วมะฮะเขียวนะครับ ก็มีไนโตรเจนสูง เพราะพืชตระกูลถั่ว แต่ว่าเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ จุดต้นยูคาแล้วก็ ต้นมะล่ามเนี่ย มันจะ ค่อนข้างที่จะขึ้นต้นนะครับ ผมก็เลยเอา เมล็ด กระเจี๊ยบเขียวมาแซมจุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็จุดอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนู้นนะครับที่ หัวใหญ่แต่ว่าลำต้น ใบ เจริญเติบโตไม่ไม่เต็มที่นะครับ ก็จุดนั้นจะเอาถั่ว พุ่มมาหว่านนะครับ แล้วก็พอครบ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีอายุการเก็บเกี่ยว สี่สิบห้า วันนะครับ เมื่อครบ สี่สิบห้า วันแล้วก็จะเก็บผลนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พอเก็บผลปุ๊บผมก็จะตัดต้น แล้วก็ จะใช้ สารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับ หนึ่งถุงสามารถผลิตปุ๋ยหมักได้หนึ่งตันนะครับ แต่เรา คือมันจะต้องผ่านกระบวนการนะครับ ก็คือจะมีวัสดุ เศษพืชสด ของผมเนี่ยจะเป็นพวก กระเจี๊ยบเขียวนะครับ มูลสัตว์ ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็สารเร่งซุปเปอร์พอดอเอามาหมักรวมกัน นะครับ จริงๆต้องทำเป็น กองหมักนะครับ กองหมักปุ๋ย แต่ว่าผมจะมาประยุกต์ใช้แบบ หมักในไร่ดูเลยนะครับ ผม จะดูว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะเอา ปุ๋ยหมักที่ทำการหมักแล้วนะ ที่มันเป็น เศษฟางเป็น เป็นผงดำๆนะครับ ทำการย่อยสลายแล้วมาโรยระหว่างจุดนี้นะครับ ด้วยนะครับ ก็ พอตัดกระเจี๊ยบเขียวเสร็จปุ๊บก็จะทำการฉีด ตัวนี้ลงดินนะครับ ละลายละลายน้ำยี่สิบลิตรลงดินนะครับ ก็วันนี้อายุมันประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ อีก เจ็ดแปด อีกสองวันจะครบหนึ่งเดือนนะครับ ก็มาดูโครงสร้างนะครับ ใบเขียวนะครับ ผนังเซลล์เขียวมันนะครับ ถ้าโดนแดดนี่ใบจะมีลักษณะที่มันวาวนะครับ ผนังเซลล์ค่อนข้างที่จะแข็งแรงสังเกตได้จากใบเขียวเข้มแล้วก็เดี๋ยวผมพามาให้ดูต้นที่ติดโรคใบด่างนะครับ หรือเชื้อไวรัส ซี เอ็ม อาร์ นะครับ เห็นได้ว่าใบเขาค่อนข้างที่จะไม่หยิกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับท่อนพันธุ์หรือว่าเป็นกับผนังเซลล์ที่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการฉีดน้ำหมักที่หมักเองนะครับ ไปหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งที่สองยังไม่ฉีด เดี๋ยวจะรอแทกดึงร่องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยฉีดนะครับ อันนี้รองพื้นด้วยขี้หมูอัดเม็ดนะครับ โนปุ๋ยเคมี ก็จะมีเคมีอินทรีย์อยู่เฉพาะโซนด้านบนนะครับ จะเรียกว่าโนเคมีไม่ได้นะ เพราะว่าเราใส่อินทรีย์เคมีไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะสังเกตการการเจริญเติบโตของมันอยู่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยไหมนะครับ อาจจะใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นประหยัดต้นทุนว่าราคามันปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ ก็คือจุดนี้ปีที่แล้วต้นใหญ่ต้นสูงงามแต่ว่าหัวเล็กนะครับผม แต่โซนด้านบนหัวใหญ่ดก แต่ลำต้นลำต้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนได้นะครับ แต่จุดนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพ แต่ว่าหัวเล็กนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดนี้อ่าปลูกลึกนะครับ ปลูกลึก มันก็เลยหัวเล็กนะครับ ปีนี้ก็เลยปลูกตื้นสังเกตได้จากท่อนพันธุ์นะครับผม ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ใช้คัดท่อนพันธุ์ที่ปลอดโรคแต่ว่าก็มีติดมาบ้างนะครับ ก็เสียหญ้าไปแล้วนะครับ ปีนี้หญ้าค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่ จุดนี้ปลูกถี่ไปหน่อยแถวหนึ่งฮะ ก็งามอยู่ครับ ปีแรกที่มาทำนะครับ ดิน ถ้าเราเอานิ้วกดเนี่ยคือแข็งปัก แต่ผมก็ปีปีที่แล้วได้ทำการรองพื้นด้วยฟิวเจอร์เค้กประมาณสิบกว่าตันนะครับ ก็ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ฉีดจุลินทรีย์ลงไปในดินด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าน้ำหมัก ลงไปนะครับ นี่ดินร่วนซุยนะ แล้วก็อยู่ใกล้ต้นยูคาก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับ แม้ว่าฝนจะไม่ตกมาหลายวัน ก็ ปีนี้ได้ทำการตัดรากต้นไม้นะครับ ทุกต้นยกเว้นต้นดู ตัดยังไงนะครับ ก็คือ ผมตัดอย่างนี้เลย จริงๆก็ตัดอ้อมแต่ว่า ได้ทำการฝังแล้ว ตรงนี้ได้ทำการ ขุด เพื่อที่จะให้น้ำเก็บไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันมีความชื้น นะครับ เพราะว่าจุดนี้ต้นยูคามันจะดูด น้ำนะครับ นี่ มันผมเป็นไงครับ ปีนี้ สุดยอดไหมครับ วันนี้ก็มาหว่านข้าวเลยครับนี่ ปีที่แล้วตรงนี้ก็ จุดนี้ก็ ต่ำน้ำขังนะครับ โซนเนี้ยลงไปหัวเล็กนะครับ ด้านบนหัวใหญ่ ด้านบนปีแล้วจำได้ว่า รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้หมู นะครับ ตรงนี้ขี้ไก่แกบ ตรงนี้ไม่ได้รองพื้นอะไร เพราะว่าขี้หมูหัวใหญ่ ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้